ลูกชิ้นบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ลิซ่า ปูอัดอร่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่เอาบอปโอนกบกรบคเนีย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ดาวละออ Eat in Norway วันนี้ได้ลูกชิ้นนะคะทุกคน ลูกชิ้นบุรีรัมย์ยืนกิน วันนี้มาในเสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โอ้ย <laughs> ค่ะ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มสำเร็จรูปนะคะ ยี่ห้อโลโบ โอเค แค่นี้ค่ะ ลูกชิ้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกชิ้นปลานะคะ ที่หาได้ง่ายนะคะ เป็นลูกชิ้นฟรีซเนาะ ดาวซื้อมาจากร้านไทย มีปูอัด ลูกชิ้นปลา แล้วก็อันนี้ ทอดมัน เกี๊ยวก็มีนะคะ ได้มาจากร้านพี่ร้านไทยหมาที่ดาวไปทำงาน เรามาเริ่มต้นอะไรดี เริ่มต้นที่ลูกชิ้นปลา เตาอบด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะ แอบเหนียวนิดนึง บุรีรัมย์ลิซ่า สำลัก <laughs> ปลาหมึก ลูกชิ้นปลา ปลาหมึก อันนี้น่าจะเป็น ไม่มั่นใจกุ้งหรือเปล่า เนี่ยปลาลูกเต๋า ทอดมัน อันนี้เป็นหมูยอนะคะ ที่เราทำไว้นานแล้ว ทำเอง <laughs> รสชาติก็ พอได้ ปูอัดอร่อย ค่ะทุกคน <coughs> ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บาย